สวัสดีค่ะครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะ เมนูวันนี้นะคะ กากหมูผัดพริกแกงค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายและก็ทานอร่อยนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าคลุกข้าวร้อนๆอร่อยมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกากหมูนะคะวันนี้ครัวแคมป์บ้านๆจะใช้กากหมูติดมันแบบนี้นะคะ ประมาณ500กรัมค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดซอยค่ะพริกแกงที่เราใช้ผัดเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะประมาณ100กรัมนะคะ พริกแห้งเดี๋ยวเราจะไปทอดน้ำมันนะคะเอาไว้เป็นเครื่องเคียงแก้เลี่ยนเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ100กรัมค่ะน้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะน้ำเปล่า70 ml นะคะเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะซอยใบมะกรูดก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เอาก้านแข็งๆออกได้เลยนะคะเอาเฉพาะใบค่ะ ใส่เยอะใส่น้อยตามต้องการได้เลยนะคะแต่ครัวแคมป์บ้านๆถ้าผัดพริกแกงและชอบใส่ใบมะกรูดเยอะๆค่ะ เราก็จะมาลงมือทอดพริกกันนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะแค่คั่วๆน้ำมันนะคะให้เขาสุก พริกลงไปเลยค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเราปิดแก๊สได้เลยค่ะเพราะว่าความร้อนของน้ำมันก็จะทำให้ พริกของเราเริ่มสุกขึ้นแล้วทำให้ไหม้ได้นะคะ ตักพักไว้ได้เลยค่ะ ก็จะลงมือผัดพริกแกงต่อเลยนะคะใส่น้ำมันไปประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันเราเริ่มร้อนนะคะใส่พริกแกงลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เติมน้ำลงไปได้เล็กน้อยค่ะ พริกแกงเราเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ประมาณ100 กรัมนะคะ ผัดจนกว่าน้ำตาลเราจะละลายนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสนะคะครึ่งช้อนชาค่ะ โรยใบมะกรูดไปเล็กน้อยก่อนนะคะ ให้ใบมะกรูดของเราส่งกลิ่นหอมไปกับพริกแกงค่ะ น้ำตาลเรายังไม่ละลายนะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราสามารถเติมน้ำลงไปได้เลยนะคะประมาณ 50 ml ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวของเราจะละลายยากนิดนึงนะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะใช้ไฟอ่อนผัดไปเรื่อยๆนะคะ น้ำตาลเราเริ่มละลายให้เราชิมรสชาติได้เลยนะคะ ส่วนน้ำนะคะที่เราใส่ไปอาจจะงวดขึ้นแล้วนะคะอาจจะทำให้ พริกแกงของเรา คลุกเคล้ากับกากหมูของเราไม่พอนะคะเราสามารถเติมน้ำได้ตามต้องการเลยนะคะ ดูจากปริมาณกากหมูของเราที่เราใช้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆพอได้ที่แล้วประมาณนี้นะคะเราชิมรสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะให้เรานำแคบหมูลงมาใส่ได้เลยค่ะ แคบหมูที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะผัดไม่นานนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเรา โรยใบมะกรูดลงไปได้เลยค่ะใครชอบเยอะใส่เยอะได้เลยนะคะ ตามด้วยพริกทอดค่ะ พริกทอดหรือพริกคั่วน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะเพียงแค่นี้นะคะ พริกแกงกากหมูของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ น่าทานมากๆค่ะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดติดตามครัวแคมป์บ้านๆไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะสวัสดีค่ะผัดพริกแกงของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะเป็นเมนูที่ทานง่ายๆแล้วก็คลุกข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากค่ะ ทำง่ายนะคะวัตถุดิบก็หาง่ายเช่นกันค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ